สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ จากคลิปที่แล้วครับที่ผมสรุปตัวของโครงการเรา เราชนะไปนะครับ พอดีมี เขาเรียกอะไรจะเป็น ลุงลุงป้าป้าที่บ้านนะครับต่างจังหวัดก็โทรมาถามว่าแล้วลงทะเบียนยังไงนะครับในคลิปนี้ผมก็เลยทำวิธีการขั้นตอนในการลงทะเบียนเราชนะนะครับสำหรับนะครับสำหรับคนที่ไม่มี เขาเรียกอะไรไม่ได้อยู่ในกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มหนึ่งคือไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับกลุ่มสองคือ กลุ่มของคนที่ ใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้วก็คือกลุ่มของคนที่ใช้โครงการคนละครึ่งกับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นะครับคือเอ่อถ้ามาอยู่ในสองกลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนใหม่เลยนะครับเหมือนที่บอกนะครับแต่ก่อนลงทะเบียนใหม่เราต้องเช็คสิทธิ์ก่อนใช่ไหมครับเหมือนที่ผมบอกก็คือหนึ่งคือต้องอายุสิบแปดปีแล้วนะครับสองก็คือต้องไม่มีประกันสังคมในมาตราสามสิบสามนะครับอ่าข้อสามก็คือต้องไม่เป็นข้าราชการ ข้อสี่คือต้องไม่เป็นข้าราชการการเมืองนะพวกสสพวกอบตเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้นะครับห้านะครับคือต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับบำนาญหรือว่าเบี้ยหวัดนะครับของราชการอยู่นะครับข้อหกก็คือในปีภาษีหกสิบสองนะครับปีภาษีหกสิบสองต้องมีรายได้ไม่เกิน สามแสน นะครับปีหกสิบสองนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ดเนี่ยก็คืออ่าในปีหกสิบสองจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาปีหกสิบสองอ่ะต้องมีเงินในบัญชีอ่ะไม่เกิน ห้าแสน นะครับถ้าเช็คทั้งเจ็ดข้อนี้แล้วเราเรา เข้าข่ายทั้งเจ็ดข้อเนี่ยสมัครได้เลยครับ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าขั้นตอนอ่าในการสมัครเราชนะทำยังไงครับผม โอเคครับเริ่มมาเลยนะครับอ่าอันดับแรกเข้าไปที่ Google Chrome ก่อนเลยครับ ตัวนี้ นะครับเข้าตัวนี้ เข้ามาเลยครับแล้วก็ พิมพ์ไปเลยครับเราชนะนะครับนี่ครับเราชนะเข้าไป เสร็จแล้วเลือกนี่ครับ world ตรงนี้ นี่เราชนะ ดอท คอม นะครับกดเข้าไปเลยครับ โอเคเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มขึ้นมาเลยครับประชาชนลงทะเบียนใหม่นะครับเหมือนที่บอกครับประชาชนประชาชนลงทะเบียนใหม่นี้สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ใน กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มหนึ่งคือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มสองคือคนที่อยู่ในกลุ่มของอที่ใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับคนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันนะครับกลุ่มนั้นไม่ต้อง อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะครับแล้วเช็คแล้วว่าผ่านทั้งเจ็ดข้อที่บอกไปนะครับ กดตรงลง ประชาชนลงทะเบียนใหม่ได้เลยครับ กดเข้าไปเลยครับ เออพอกดเข้ามามันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนานาครับเลื่อนมาครับ เออข้างล่างข้างล่างสุดครับติ๊กตรงเนี่ยข้าพเจ้าได้อ่านแล้วนะครับได้อ่านข้อตกลงติ๊กถูกครับ แล้วก็ยืนยันครับ โอเคทีนี้ก็กรอกข้อมูลครับคำนำหน้าชื่อ นะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อกลางไม่ต้องก็ได้นะครับ อ่าใส่ชื่อแล้วเสร็จแล้วมาต่อไปนามสกุลครับ ก็เลขบัตรประชาชนครับ ใส่เสร็จ นะครับแล้วก็ใส่อ่าเลข หลังบัตรออกเสร็จแล้วทีนี้ก็ ใส่วันเดือนปีเกิดครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ครับ ลงทะเบียนเลยครับ พอเรากดลงทะเบียนแล้วนะครับระบบมันจะโชว์อีกครั้งหนึ่งให้เราตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าถูกต้องแล้วกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ กดยืนยันไปแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งรหัสมาเนี่ยให้เอารหัสที่ส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกเมื่อกี้เอามาใส่นะครับใส่เลยครับ ครับเสร็จแล้วกดยืนยัน โอ ที พี ครับ โอเคมันก็จะขึ้นบอกว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วโปรดดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปนะครับ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บตรงนี้เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับนี่ตอนนี้คือเรา ลงทะเบียนเสร็จแล้ว รอระบบเขาตรวจสอบสิทธิ์นะครับแล้วก็วันที่แปด นะครับวันที่แปด เราถึงจะตรวจสอบอได้ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับวันที่แปดเนี่ยตรวจสอบได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนใหม่เลยนะครับส่วนของวันที่ห้ากุมภาพันธ์สำหรับคนที่ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันนะครับที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วอะ ชุดนั้นอะตรวจสอบวันที่ห้านะครับจะคนอ่าคนคนละวันกันนะครับผม โอเคนี่กลับสู่หน้าหลักได้เลยครับ โอเคทีนี้ก็รออย่างเดียวครับ นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วลืมกด รูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ